พี่น้องครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้เอาบั้งไฟ ติดลูกครับพี่น้องครับว่าเป็นบั้งไฟโบราณนะครับพี่น้องครับกำลังขึ้นสู่ฐาน เตรียมความพร้อม จะจุดนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ กันทรารมย์ครับพี่น้องครับตำบลยาง วัดโพธิ์ศรีลังกาครับพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลัง เมียนความพร้อมเตรียมที่จะปล่อยนะครับพี่น้องครับรอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ บั้งไฟโบราณ อาได้จุดหัวครับพี่น้องครับ ติดลูกจุดหัว เอาขึ้นฐานบั้งไฟล้านบั้งไฟแสนเลยครับพี่น้องครับ
ไฟ ถวาย จุดเจ้าที่เจ้าฐาน
เอารอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับบั้งแรกแหกมัน
เจ้าที่เจ้าฐานผู้ปกปักรักษา อยู่ในฐานจุดแห่งนี้ ขอให้บั้งไฟบั้งนี้นะครับเดินทาง ไปตามเส้นทางที่ควรจะไป ปลอดภัยทุกเส้นทาง ทั้งใหญ่น้องทั้งเขียวคนนะครับความพร้อม จนกว่าต้องผ่านไปจุดเลยครับพี่น้องงอกบั้งไฟ ของผม เป็นโรคแปลกปะ เบิ่งบั้งไฟครับพี่น้องเบิ่งบั้งไฟ จุดระเบิด ควันมาดิ เขียวขึ้นแล้วนี่ เอา พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เพื่อความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของท่านนะครับงอกเบิ่งบั้งไฟ
ที่พอพร้อมครับพี่น้องครับ
บ่แน่นะครับมันอาจจะออกจากฐาน เออมันอาจจะสู้ค่าฐานก็ได้บางนี่ มันเคยสู้ เอาปีนี้แก้มือไหม
ชุดแบบชนวนครับพี่น้องครับ
คณะกรรมการนะครับ ผู้ดูแล เอาจุดกับนะครับ
นะครับ
ลูกหลาน
อืม
ออกมานะครับ
มีจัด
จุดชนวนนะครับก็ได้ขึ้น จุดหลอดจุดช็อตนะครับอาจจะเดินทางซ่า เอาอย่างน้อยเห็ดมือเห็ดเจียหน่อยเดี๋ยว มันขาด รถไฟกลุ่มเจ็ดกลุ่มแปด
เอาลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
ของไอเด่น
นาทีระทึกใจ
บางทีมันสูงกายนี่ละ
ของเยาวชนครับของเยาวชนตัวนี้เฉพาะเยาวชนครับกลุ่มเจ็ดกลุ่มกลุ่มเจ็ดกลุ่มแปดนั่นอยู่นำพญายสนครับ
เยาวชนเยาวชน เยาวชนนะ
เอาเขาบ่เขา
ครับเป็นบั้งไฟของกลุ่มเจ็ดกลุ่มแปดนะครับ
โอ้
ตีกาย
เขาบ่ครับพี่น้องเขาบ่
ซอยไหลนะครับอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เออ ทีนี้มาสางกันจักรอบอีกคน พี่น้องกลุ่มหนึ่งได้เนี่ยกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนะครับ ขอบคุณปักตลอดกาล
อ้าวบังเด้อมันเข่ามาเข่าควรมาควร เช็คบังคณะกรรมการเฮาทั้งหน้าฐาน รับทราบทุกท่านนะครับลูกหลานเฮาอยู่ใกล้ๆผู้น้อยๆนั่น เขตเขาปักไว้นะครับถ้าจะเห็นเสือกฟางสีแดงๆขยับออกมานะครับอยู่ในขอบในเขต ถอยออกมา รับทราบนะครับ
จุดมายังนี่ครับนี่ ครับทีมงานบั้งต่อไปเตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับ
รับทราบรับทราบ
จุดใหม่แล้วครับ ไปไปมามา ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้ง หมอนะครับ เดินทางมาพี่น้อง
เอาครับพี่น้องครับเพื่อนไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
แง่พี่น้อง สุขภาพผู้ได้สิเป็นลม ผู้ใด เป็นหยังกับพี่ยาดมอยู่พี่เด้อ เอาเอาเอา
จาดพี่น้องจาด
ทุกอย่างพร้อม ที่เขาบ่ละ เอาไปบังไฟบังไฟพี่น้อง
ออกหัวครับพี่น้องครับออกหัว
ท่านนายกเชิญเชิญเชิญ
ไม่หัวแล้วครับพี่น้องครับ ควนอยู่ เอาพี่น้องครับ โอ้ลุ้นระทึกเลยครับพี่น้องครับ โอ้ลุ้นกัน ยาวๆครับพี่น้องครับ ตูบ